เกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมไม่ใช้เน็ตอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมที่แบบชิลๆไม่ต้องมีภารกิจหรือว่าไม่ต้องมี quest อะไรต่างๆเล่นอยู่นะครับก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Ramp นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเล่นสเก็ตบอร์ดที่เราเนี่ยสามารถเล่นท่วงท่าได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับภายในตัวเกมก็ไม่มีภารกิจนะแค่เราเนี่ยเล่นตามท่วงท่าที่เราต้องการอยากเล่นชิวๆอยากตีลังกาอยากเหาะเหินเดินอากาศก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเล่นกันก็มีด่านต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งเลยนะครับเนาะเกมแนว story เนื้อเรื่องบทผสมแนวสยองขวัญเข้าไปด้วยนะครับภายในเกมเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยต้องตอบคำถามแต่ละคำถามในการสนทนาต่างๆซึ่งการสนทนานะครับจะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันออกไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกคำตอบอะไรไปตอบนะครับจะมีเนื้อเรื่องต่างๆให้เราเนี่ยไปเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับเนาะใครเนี่ยกลัวว่าจะเล่นเกมนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับภาษานะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเกมนี้มีภาษาไทยให้เราไปใช้กันด้วยนะครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นภาษาไทยต่างๆนะครับเราก็ไปเปิดแล้วก็ไปเล่นกันได้นั่นเองนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แล้วก็เกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับก็จะมีชื่อว่า DYSMANTLE นะครับสำหรับตัวเกมก็ยังคงเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC กันอยู่ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยเกม port ลงมาจาก PC ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็จะเป็นระบบการ craft ของ craft item หรือว่าจะระบบการหาอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ก็มีให้เราเนี่ยไปเล่นกันหรือว่าไปทำกันด้วยแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะแล้วก็ต้องสู้กับพวกซอมบี้ด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนะครับใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์แล้วก็มองหาเกมแนวจำลองสถานการณ์มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Urban Simulator นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ให้เราเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการร้านอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะก็เป็นเกมที่ท่านจะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ตั้งแต่การซื้อคอมพิวเตอร์ การซื้อตู้เกม การซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำให้ร้านของเราเนี่ยมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีอินเทอร์เน็ต มีคอมพอกับลูกค้านั่นเองนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆได้ด้วยนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม หลายคนน่าจะเคยได้เล่นเกมตัวนี้อยู่นะครับสำหรับเกม Subway นะครับแต่ว่าตัวเกมนะครับก็ได้มีการปล่อยเกมใหม่ออกมาก็คือ Subway Surfer Tag นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัวของ Subway ภาคก่อนๆก็คือ Subway ภาคก่อนก็คือวิ่งหนีตำรวจนะครับตามรางรถไฟแต่ว่าเกมนี้จะแตกต่างที่ว่าเราเนี่ยจะได้วิ่งหนีตำรวจเหมือนเคย แต่ว่าเขาเนี่ยจะให้เราเล่นนะครับในพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีรถไฟนะครับ เราก็ต้องหลบสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะ random ตัวที่จะมาทำร้ายเราให้ขี่สเก็ตบอร์ดไม่ได้นะครับ เราเนี่ยก็ต้องอยู่จนกว่าจะนานที่สุดนั่นแหละ ก็อารมณ์เหมือน Subway ทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตัวเกมก็จะเป็นแบบมุมมองใหม่เนาะก็มันจะเป็นมุมมองมุมสูง แล้วก็มีภาพกราฟิกที่มันจะน่ารักกว่าเดิม มี skin ให้เราเลือกเล่นนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้ แต่ว่าเกมนี้มีเฉพาะใน Apple Arcade หรือว่าใน iOS เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมขับรถแล้วก็มองหาเกมแนวขับรถมาใหม่ เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า NOS นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถ Open World ทั่วไปนะครับที่เราเนี่ยสามารถขับได้อย่างอิสระ หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตาม quest ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนภาพกราฟิกภายในเกม ก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ท่านจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 ตามสไตล์เกมรถนั่นแหละนะครับแล้วก็ส่วนการแต่งรถนะครับก็ยังคงมีเช่นเดิมนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกรถไปเล่นกันได้นะครับเนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Pixel Art แล้วก็ผสมแนว RPG เข้ามาด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Dress Blaze นะฮะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว RPG ที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นอัศวินคนหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยต้องไปสู้กับพวกศัตรูหรือว่าพวกปีศาจที่เป็นเหล่าร้ายนะครับ ซึ่งในตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะมีบอสให้เราจัดการค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ละบอสเนี่ยมีความยากแตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมนะครับจะมีการอัปเกรดทั้งตัวของตัวละครของเราอัปเกรดตัวของอาวุธของเราด้วยเหมือนกันมีการซื้ออาวุธด้วยนะเนาะก็ภาพกราฟิกนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคแนว Pixel Art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม ใครหลายคนชื่นชอบเล่นเกมแนวสเก็ตบอร์ดแล้วก็มองหาเกมแนวสเก็ตบอร์ดเล่นสุดน่ารักน่ารักหน่อยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Perfect Glide นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขี่สเก็ตบอร์ดโชว์ลีลาต่างๆ ซึ่งภายในเกมเนี่ยเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยกระโดดเล่นไปตาม map ต่างๆนะครับแล้วก็ map ภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการแล้วเราเนี่ยสามารถแชร์ไปให้กับผู้เล่นอื่นเล่นได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งตัวเกมนะครับจะมีทั้งการตกแต่งตัวละครนะครับมีการทำ quest ทำ challenge ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็รูปแบบการเล่นภายในตัวเกมก็จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยนะครับเนาะสำหรับใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ เกมต่อมากันบ้างนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวซอมบี้นะครับแล้วก็มองหาเกมแนวซอมบี้มาใหม่ เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า The Floor นะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวซอมบี้ที่ว่าจะทำออกมาได้ว่าจะสมจริงมากๆ แล้วก็ตัวเกมค่อนข้างจะหลอนมากๆเลยนะครับกราฟิกภายในเกมเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับก็คือเป็นเกมที่เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ Open World ได้นะครับก็คือวิ่งไปไหนฟาร์มของก่อนค่อยไปหาซอมบี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ไปยิงซอมบี้สาดกระสุนได้เลย เราสามารถ loot ของได้เกือบทั้งหมดที่เป็นรถนะฮะบอกก่อนทั้งหมดที่เป็นรถนะ อาจจะไม่ได้เจอแบบว่าอยู่ตามดินตามอะไรแต่ว่าในรถมีแน่นอนนะครับแล้วก็กลางวันกลางคืนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็หลอนมากๆเลยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้ใน Play Store แล้วนะครับขนาดเป็น demo ก็ยังน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ เกมแนวผจญภัยกันบ้างนะฮะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Quest Y Mission นะสำหรับเกม Quest Y Mission เนี่ยจะเป็นเกมแนว Action RPG ที่เราเนี่ยจะไปตะลุยป่าในดินแดนที่เราไม่รู้จักนะครับซึ่งตัวเกมนะครับไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็เราเนี่ยก็จะพยายามต่อสู้กับตัวของศัตรูให้ได้ ในตัวเกมนี้เราเนี่ยยังสามารถเลือกตัวละครได้มากถึง 6 ตัวละคร แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็อาวุธภายในเกมมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีตั้งแต่มีดสั้นขวานนะครับไปจนถึงปืนที่จะเป็นปืน Assault Rifle ก็แล้วแต่เราว่าเราเนี่ยจะเลือกอะไรยังไงนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำยังสามารถเล่นได้ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงแล้วก็ด่านภายในเกมเนี่ยก็อยู่ในธีมแนวนักล่าขุมทรัพย์เลยนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ จะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างเมืองอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Terra Nil นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมสร้างเมืองที่เป็นเกม PC ที่บอกมามือถือกันอีกแล้ว ซึ่งในคอนเซปต์ของเกมสร้างเมืองในตัวเกมนี้จะแตกต่างจากเพื่อนหน่อยๆก็คือตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ สร้างเมืองฟื้นฟูทรัพยากรนะครับก็คือเราเนี่ยต้องไปทำให้ทรัพยากรที่สูญเสียไปกลายเป็นทรัพยากรที่ดีขึ้น ก็อย่างเช่นถ้าเราไปในพื้นที่ที่รกร้าง เราก็ต้องทำให้มีต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น ตัวเกมก็จะมีด่านหลากหลายที่จะสุ่มให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะ ยิ่งเราสร้างพื้นที่ไปเยอะเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ ให้เราเนี่ยสามารถไปใช้หรือว่าไปลงในเมืองของเราได้นั่นเองนะครับ ตัวกราฟิกภายในเกมนะครับก็ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างในสวยเลยนะครับ ถ้าเรายิ่งทำตัวของสภาพแวดล้อมได้สมบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆ ที่จะมาอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปโหลดเล่นกันได้ แต่ว่าตัวเกมจะเป็นเกมที่ต้องเป็นสมาชิกของ Netflix เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับทั้งตัวของ iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะเกม PC ที่ออกมามือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dust and Neon สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว TPS บวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วย เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กนะครับที่จะอยู่ในโลกตัวของคาวบอย ที่เราเนี่ยจะต้องลงไปยิงเพื่อทำภารกิจนะครับใน map ต่างๆ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมี map ที่ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็มี map ที่เราเนี่ยสามารถเลือกโซนได้ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นโซนไหนกันบ้างนะครับแล้วก็แต่ละ quest นะครับก็จะมีความยากแตกต่างกันไป มีบอสต่างๆ ที่เราเนี่ยจะต้องไปจัดการกันด้วย เกมนี้จะเล่นเป็นแบบ roguelite ก็คือเมื่อเราผ่าน wave หรือว่าผ่าน rank หนึ่งไปนะก็จะมีการอัปเกรด ให้เราเลือกว่าเราจะอัปเกรดอันไหนจะเป็นพลังป้องกัน หรือว่าจะเป็นพลังโจมตีนี่ครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกที่น่าจะสวยอยู่เหมือนกัน ใครที่จะเล่นเกมนี้ได้นะครับก็ต้องเป็นสมาชิกของ Netflix ก่อนนะครับถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะ มีชื่อว่า Blaze Union นะครับสำหรับ Blaze Union นะครับจะเป็นเกมแนว RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดในเรื่อง ตัวเกมเป็นเกมที่ทำต่อยอดมาจากตัวของเกม Blaze Union ในฝั่งตัวของ PSP นะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการอัปเกรดระบบเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับตัวเกมนะครับเป็นเวอร์ชันรีเมคนะครับบอกไว้ก่อนยังคงตัวของ ระบบเกมยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับตัวเกมก็จะเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับเปลี่ยนภาพกราฟิกเพิ่มตัวของโหมด auto save เข้ามาเพิ่มโหมด Easy เข้ามาแล้วก็มีโหมดยากเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีระบบการย้อนกลับ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้ด้วยหรือว่าเขาเรียกว่า reroll นั่นแหละ นะฮะ reroll ตัวละครได้เหมือนกันนะครับเนาะตัวเกมก็ยังคงภาพกราฟิกแบบคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยเพิ่มมากขึ้นถ้าใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่า <laughs> ดูตังค์ตัวเองก่อนนะครับเกมนี้มันเป็นเกมเสียเงินนะครับต้องเสียเงินค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งอย่างเกมที่มีชื่อว่า Cat Quest 2 นะครับสำหรับเกม Cat Quest 2 เนี่ยเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC แล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่ารับรองระบบภาษาไทย มีซับไทยให้เราได้ดูกันด้วย ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ประจนภัยแล้วก็เป็นแบบ Open World ด้วยกราฟิกมันจะเป็นแนว 2 มิตินะครับที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกน้องเหมียว ในโลกแบบแฟนตาซีนั่นเองนะครับ เกมนี้ครับยังสามารถเล่นในรูปแบบโซโล่ในรูปแบบ co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไอเทมต่างมาอัปเกรดตัวของเราให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นได้ ตัวเกมยังมีไอเทมใหม่ๆที่เราเนี่ยยังต้องไปลองกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ต้องบอกว่าตัวเกมค่อนข้างจะเล่นสนุกและเปิดมาก แล้วก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ แต่ว่าตัวเกมจะอยู่ใน Apple Arcade ว่าอยู่ใน iOS เท่านั้นนะครับ Play Store ยังไม่มีนะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์ หรือว่า Simulator อยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Internet Cafe Simulator 2 นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การเปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นได้ค่อนข้างจะเหมือนสมจริงเลย แม้กระทั่งการซื้อตัวของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พัดลม แอร์เก้าอี้ เยอะมากมายให้เราได้ไป จัดสรรทรัพยากรกัน แล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการหิวอาหาร เสียพลังงานหิวน้ำก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกที่ไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่ แล้วภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะ
ก็เป็นบ้างสลับ 15 เกมไม่ใช้เน็ตนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม